สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับเลขวิ่งเจออนครับ เจออนเมืองเลยครับผมงวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดครับผม งวดที่แล้ววันที่หนึ่งเพิ่นบ่ได้ซื้อครับเพิ่นว่าบ่ได้ซื้อเลขพ่อบาทว่าซั่น เพิ่นบอกว่าติดธุระนั่นนี่ก็เลยบ่มีเวลาได้ซื้อ เพราะว่า เลขงวดว่าหันเราก็บ่มักนำ เราบ่มีตัวมักเลยว่าซั่น เราว่าเลขมันออกวนวนไปลบไปลบมา เพิ่นก็บ่ค่อยมักเพิ่นก็เลยบอกว่า บ่ซื้อบ่ซื้อเลยว่าซั่นแม้แต่ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็บ่ซื้อ อันนี้บ่าวหน่องก็เลยว่าแล้วงวดนี้เด้ งวดนี้ เอาตัวเดียว เอาตัวเดียว ขอเน้นๆตัวเดียวเลยว่าซั่น ลงทุนบ่หลายดอกเอาสัก สามหมื่น สี่หมื่น ก็พอตัวเดียวพอ ลองเบิ่งแล้วว่าแต่คันมักก็จังซื้อเอาเด้คันบ่มักก็ จังว่ากันบัดนี้บ่าวหน่องว่าเจ้คือบ่เว้าความฝันสู่ฟังแหน่ ก็สิว่าเพิ่นว่าจะให้เว้าจังไดล่ะก็แนวคนบ่ฝันเพิ่นว่า คนบ่ฝันแต่ว่า มีคนบอกเลขมาเด้อเพิ่นว่าอันนี้คือคือเลขที่เพิ่นเขาบอกเพิ่นมาเด้อบ่แม่นเลขเราเด้มีคนบอกเพิ่นมาเพิ่นบอกว่า ให้ซื้อ ตัวเก่าไว้แน่เพิ่นว่า ตัวเก่าตัวใดน้อบัดนี้ คำว่าตัวเก่าบ่าวหน่องถามว่าคำว่าตัวเก่า ตัวเก่าตัวใด อันบักหา ไอ้อิหยังก็สี่เก้าห้านั่นล่ะ ซื้อไว้แน่ สี่เก้าห้า คันผู้ใดมัก ก็ซื้อไว้แน่เด้อเพิ่นว่า ลอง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 ซื้อไว้แน่ สี่เก้าห้า บ่าวหน่องเลยว่าเลขมาแต่ไส เราก็ว่าบ่แน่เลขมันอาจสิกลับมาย้อนหลัง สี่เก้าห้ากับสองแปด แปดสอง สี่เก้าห้ากับแปดสองเราว่า ระวังเลขสิ กลับมาย้อนหลังแต่ว่าสิ พี่เป็นจังไดอันนี้บ่ฮู้แต่ว่าเขาฝากมาก็เลยเอามาบอกสู่ฟังแต่ว่าเลขเพิ่น เลขของเจออนตัวเดียวเม็ดเดียว วิ่งบนล่างเลย ทุ่มเลยว่าซั่นงวดนี้ทุ่ม ทุ่มจัก เกือบแสนหุ่นก็ได้ตัวแล้วว่างวดหันบ่ได้ซื้อพ่อบาทตัวแล้วว่า ได้เลขอัน น้อยเลขลาวมาอยู่ตัวแล้วว่าเอาละครับเราวิ่งตัวเดียวเด้อวิ่งเก้าตัวเดียว เจออนครับ เรามัก วิ่งเก้าตัวเดียว ลองครับเด้อลองเบิ่งงวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดบ่าวน้องก็เลยว่า อันคันเจฝันมาเว้าสู่ฟังแหน่ได้บ่เราว่าได้แต่ว่าให้ฝันซะก่อนแต่ว่า งวดนี้บ่ทันฝันแต่ว่าเราซื้อไว้แล้ว เราซื้อไว้แล้วเราโทรซื้อไว้แล้ว บ่าวหน่องก็เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ บ่ฮู้ แล้วก็ว่าก็ซื้อไปติแนวมันมักเนาะมันมักไผมักมัน คันบ่าวหน่องมักบ่าวหน่องก็ซื้อเอาคันบ่าวหน่องบ่มักบ่าวหน่องก็ผ่านว่าซั่น แต่ว่าเจมันมักเลขเก้าตัวเดียวงวดนี้ สิเป็นเก้าหยังก็สร้าง สิขึ้นบนหรือสิขึ้นล่างก็สร้าง แต่ซื้อ มีเก้าว่าซั่นอ้าว มันก็มาตรงกันกับที่เพิ่นให้มาน่ะสี่เก้าห้า คันมาก็ดี แต่ว่าเก้าสิไปอยู่หลักร้อยก็ได้ถ้าเลขถ้ามันขึ้นบนเนาะถ้ามันขึ้นบนคันขึ้นไปอยู่หลักร้อยก็ก็จบเพิ่นว่าก็แค่นั้นแต่ว่าก็ถ้ามันถ้ามันมีเก้าติดมามันสิอยู่หลักใดก็สร้างก็ถือว่า อันแม่นอยู่เพิ่นว่าซี่นะแต่ว่างวดนี้มักเก้าตัวเดียวจ้ะวิ่งบนล่าง ตัวละ สามหมื่น พอเอาแค่ สามหมื่น ก่อนแล้ววะ เพราะว่าคันเฮาวิ่งน้อย คันเฮาวิ่งน้อยมันบ่คุ้มระวังสิ เจเป็นคนซื้อเลขอยู่แล้วคันวิ่งน้อยมันบ่คุ้มคันถ้าจะถ้าเฮาสิเล่นวิ่งเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกบ่าวหน่องนะถ้าเฮาสิเล่นวิ่งคือเฮาเล่นหลักพันขึ้นไปเลย หลักพันจนฮอดหลักหมื่นไปเลย ถ้าคิดว่ามั่นใจว่าเลขตัวนี้มันสิมาอัดหนักๆว่าซั่น แล้วบ่าวหน่องก็ถามอยู่ว่า แล้วเจมั่นใจบ่ว่าเลขตัวนี้มันสิมา ก็บ่ฮู้แต่ว่าเจมัก เจว่ามั่นใจมันสิมาแน่นอนบ่บนก็ล่างเราว่า คันบ่มาเด้เจก็เสียเงินถิ่มติแล้วว่า <laughs> คันบ่มาก็เสียเงินถิ่มโอ้ยกว่าเลขสิออกบ่าวหน่องเอ้ยเฮาซื้อ อันของผู้อื่นนี่ ได้เป็นแสนได้เป็นล้านแล้วว่าซั่น กว่าตัวทุนสิออกเผลอๆอะเจอาจสิอัดตัวละ ห้าหมื่น พุ่นก็ได้ให้มันฮอดพุ่นซะก่อนเราว่าแต่ว่ามื้อนี้โทรสั่ง โทรสั่งแล้วโทรสั่งโทรซื้อแล้วโอนเงินแล้วเรียบร้อย วิ่งเก้าตัวเดียวครับบนล่างตัวละ สามหมื่น ครับ ก็สามารถลงทุน หกหมื่น ลงทุน หกหมื่น เราว่า เงิน หกหมื่น ถ้าเฮา ซื้อเลขที่ตัวอื่นถือบ่แป๊บเดียวก็ได้แล้วล่ะ บ่าวหน่องเชื่ออยู่ครับเพราะว่าเพิ่นเคยส่งโพยเลขมาให้บ่าวหน่องเบิ่งอยู่ เพิ่นบ่ได้ซื้อตัวเดียวสองตัวเด้เราซื้อสามตัวสิสมมุติเราซื้อสามตัวเนาะหรือซื้อสามตัว แล้วก็บ่ได้ซื้อแค่ว่าหางเดียวแล้วซื้อสองสามหางหางละ ห้าพัน หางละ สามพัน หางละ สี่พัน บ่ให้ได้เงินแสนบ่ให้ได้เงินเป็นล้านได้จังใดล่ะ คนเล่นเนาะถ้าผู้ใดฮู้ว่าคนเล่นเขาเล่นเลขแบบใดจะเข้าใจจะบ่เกิดเรื่องดราม่าว่าเราเอาเงินไสมาซื้อหลายแต่ว่าซั่นมันแม่นคำบ่าวหน่องอีหลีครับบ่าวหน่องเห็นของเพิ่นแล้วบ่าวหน่องก็เลยว่าโอ้เจสุดยอดอีหลี เมื่อวานเพิ่นก็ไปทางลาว เพิ่นได้ศูนย์เพิ่นได้สี่ศูนย์ เอ ศูนย์อีหยังก็เออเพิ่นถือสี่ศูนย์เพิ่นถือสี่ศูนย์ตัวเดียวตัวละ สองพัน เนาะก็คิดเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นสิได้เงินหน่อยอยู่บ่ ตัวละ สองพัน เนาะ เราว่าเราแต่ว่าเราบ่ได้ซื้อเจ้าเดียวใดเราซื้อเจ้าอื่น เราซื้อเจ้าอื่นประมาณ สี่ห้า เจ้าคือกันกับเจผาแดงซื้อเลขคือกันกับเจผาแดงเลยซื้อ ซื้อสี่ห้าแม่ อย่าซื้อแม่เดียวกันซื้อแม่เดียวมันสิบ่จ่ายเราวะแม่นคำเราสมมุติเราซื้อหาแม่ คันแม่แม่หนึ่งบ่จ่ายก็ยังเหลือสี่อีกสองแม่บ่จ่ายก็ยังเหลือสาม มันแม่นคำเพิ่นอีหลีครับ โอ้ยอมยอมยอมแต่ว่าคันมันก็สิมีอยู่แม่หนึ่งที่เพิ่น ซื้อหนักแล้วเขาจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่นว่าเพิ่นซื้อนำกันมานี่เป็นสิบ สิบปีแล้วว่าซั่น เอาลองกันครับเด้อเจออนเมืองเลยครับวิ่งมือแรกครับตัวละ สามหมื่น ครับเน้นเก้าตัวเดียว มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ บ่ต้องดราม่าครับมักไผมักมันนะครับเนาะจะได้ก็ขอทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ สิบหกสิงหาหกเจ็ดแล้วก็ฝากเลขที่เขาเว้ามาให้นำก็คือสี่เก้าห้า กับ แปดสอง สี่เก้าห้ากับแปดสอง อย่าลืมเพิ่นว่าเพิ่นให้ซื้อเลขเก่าไว้นำให้ตามตามไว้นำแน่เพราะว่าหยัง ย่านมาออกย้อนหลังแล้ววะ เพราะว่าเลขตัวนี้คนซื้อหลายแห่ง หลาย แล้วก็ยังบ่ออก เพิ่นว่า สี่ สี่ สี่เก้าห้า สี่เก้าห้า สี่ห้าเก้านี่ คนซื้อหลายแห่งงวดที่แล้ว แม่แม่เราเอาให้เบิ่งเฉพาะงวดโอ้เฉพาะเลขตัวนี้ บ่แม่นหน่อยแสน ยอดซื้อนะนะเพิ่นว่ายอดซื้อบ่แม่นหน่อยแสนหลายแสนล่ะแล้วก็สองแปดแปดสองนี่ก็ มีคนซื้อหนัก เราว่าย่านมันมางวดนี้เราว่า อ่ะจังใดก็บ่ฮู้เนาะมันสิมาหรือบ่มานี่บ่มีผู้ใดบอกได้ครับแต่ว่าอย่าถิ่ม นะอย่าถิ่มนะครับเด้อจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ เลขสิเข้าหรือบ่เข้าก็มีผู้ใดบอกได้ครับ มันก็มักไผมักมัน จังใดก็พิจารณาเอานะครับเนาะ จังใดก็สุขสมหวังดังปรารถนาขอบุญบารมีหลวงปู่สวง หลวงปู่หมุนแม่ฮันนี่ตาไข่บ้านบ่าวหน่องจงบันดาลดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานได้มีกินมีใส่บ่ขาดมือ เงินที่ได้จากการทำเอเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชค กะเพิ่นกะแบ่งไปเฮ็ดบุญ คือกัน เป็นบุญต่อๆกันไปเนาะครับเนาะจะได้ขอทุกคนโชคดีงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดสวัสดีครับ